ไปก่อนเลยรอบนี้ห้าสิบคะแนน อ่าอย่าลืมท่อนแยกท่อนสร้อยแต่ตอนแรกให้เราร้องรับพร้อมกันนะโอทะเลแสนงามให้เรารับพร้อมกันเลยแต่พอท่อนแยกลูกเสือก็ อ่าโอเคพร้อมอย่าลืมตบมือตามจังหวะเพลงด้วยพร้อมโอทะเลแสนงาม ฟ้าที่ครามสดใสไปกัน มองเห็นเรือใบ ล่องอยู่ในทะเล หากเรือเพียงตื้อ อาเที่เดหมู่ปลา และชมหอยนานา อยู่ในท้องทะเล เมื่อตะวันตกดิน มองเครื่องบินผ่านไป อาหารหอนยังไง สุดใจจริงๆอาหารหอนยังไง สุดใจ จริงๆรอบนี้ให้ลูกเสือเป็นผู้ชนะรับไปก่อนเลยห้าสิบคะแนน